สวัสดีครับ Channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ มื้อนี้บ่าวกึมสิพามาเฮ็ดแนวอยากแนวกินแซ่บๆอีกแล้วครับ แนวอยากแนวกินบ่าวกึมนี่สิสีแปลกๆนี่เด้อครับเด้อ เมนูมื้อนี้ก็คือบ่าวกึมสิเฮ็ดซุปครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นซุปที่แปลกๆออกไปเนาะครับเนาะนั่นคือ บ่าวกึมสิซุปบักเดื่อครับผมนี่ เป็นบักเดื่อต้มสุกเนาะครับเนาะต้มจนกะว่าเพิ่นเปื่อยกะว่าเฮาตำมันที่ตำได้มุนๆนั่นแหละ นี่ครับซิมได้กินได้ ต้มใส่เกลือหน่อยนึงครับ ต้มจิ้มปลาแดกปลาร้าก็แซ่บครับผม มา บ่าวกึมสิพาเฮ็ดครับ ดำเนินการกันเลย นี่ยัง พริกแดงสด หอมแดง กระเทียมครับผม มาเลยครับมา ตำครับผม บักเดื่อที่บ่าวกึมไปเก็บมาเมื่อนั้นแหละครับ มันเหลือเนาะ แน่ตัวนี้ซ้ำ ล้างน้ำจังหน่อย เหลือบ่าวกึมก็เลย ต้มซุปครับ เบิดแล้วล่ะบัดนี้ แม่นว่าอยากกินก็ไปเก็บใหม่เนาะครับเนาะ ตำค่อยๆก่อน เดี๋ยวฝงกระโดดหนีออกจากโคกอีกละ มื้อหันบ่าวกึมแกงอัน เขียวหวานบักเดื่อแซ่บๆครับ ลองมาเลยครับเด้อมีบักเดื่อพอ บักเดื่อป่ามีหน่วยอยู่ไสครับ เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแซ่บครับ โอ้ยโดนนี่ไรเทื่อแท้นี่เปื้อนแล้ว เอามาแกงเขียวหวาน ต้มจิ้มปลาแดกปลาร้าก็ได้ครับ นี่ก็บ่าวกึมสิเฮ็ดซุป กินดิบกินเมียงก็ได้ครับบักไอ้ เดื่อป่าเฮานี่ กินเมียง เมียงข่าเมียงหยังเป็นสันเมียงปลาแดกปลาร้าเนาะครับเนาะ กินสดๆนั่นแหละจิ้มปลาร้าบองก็ได้ง่ายๆดี ตำ เมียงข่าก็ได้เนาะครับเนาะ ใส่ข่าใส่พริกใส่เกลือเฮานี่ละตำ แล้วก็ เกลือดิบเฮาละจิ้ม เขาเอิ้นกินเมียงเนาะครับเนาะ ได้ที่เขายัง ได้ที่แล้วครับ นี่เด้อ บัดนี้ นี่ครับของเด็ดเฮา บักเดื่อครับผม ต้มจนเปื่อยแล้ว ใส่ลงไปเลย หลายดินี่ เอาซุปเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ตำครับบัดนี้ ค่อยๆ ก่อนเด้อ สิโดดหนี นั่น ว่าแล้ว เอาโดดหนี เปื้อนแล้วก็เอาถิ่มไป ค่อยๆ ก่อน มันสิแตกๆ ก่อน ใช่ล่ะ อันใดยังบ่แตก อันใดยังบ่แตกบอกเนี่ย ตำเล็กน้อย ปั่นซุปบักหมี่เลย เริ่มมันแล้ว ตำไปตำมา เริ่มมันแล้ว ยั่วไป นี่บ่ นี่บ่แตก แตกเบิดยัง เบิดแล้ว คิดว่า แหลกเอเล่แล้ว โอ้ เนื้อนวลนี่ทั้งครับ คือกันกับซุปบักหมี่เฮาเลย ปรุงเครื่องกันครับบัดนี้ น้ำปลาร้า มื้อนี้บ่าวกึมมีน้ำปลาร้าต้มสุกเด้อ มีน้ำปลาร้าขวดครับผม อ้าว นัวๆ เติบ พอครับ แป้งนัวครับ ใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่มักบ่ต้องใส่เนาะครับเนาะ บ่าวกึมก็มักจวดๆ เติบ น้ำปลาอย่าฟ้าวใส่หลาย บ่เทื่อเค็มน้ำปลาร้า อ่ะ หยอดลงก่อนจักหน่อย ยั่วอีกเทื่อนึงครับ ค่อยๆ ก่อนเด้อ ว้าว โดดหนี ติดสาก โดดหนีก็ถิ่มไป เดี๋ยวซิมก่อนนะครับเด้อ ซิมข้าวก่อน ค่อยสิใส่ผักทีหลังครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ บ่ทันนัวครับ น้ำปลาจักหน่อยเนาะ โอ้โตโตโต น้ำปลาร้านัวๆ เติบค่อยแซ่บเนาะครับเนาะ นัวบัดนี้แล้ว แล้วก็สิเอาผักใส่แล้วครับ ผักใส่ครับผม ผักมีหยังแหน่ ผักอีตู่ลาว ใส่ลงไป ผักอีตู่ลาวหยังอีก ต้นหอมผักชีเฮานี่แหละครับ หอมเปรย์นำหน่อยหนึ่ง สะระแหน่ก็มี เอาไว้โรยหน้าครับ ยั่วก่อน อิหยังลูก พ่อนึ่งข้าวเหนียวล่ะ ข้าวเหนียวพ่อนึ่งสุกแล้วตัวฟางเอ้ย ปลาเค็มตัวหนึ่งอันพ่อย่างไว้หั่น ไปป้อนน้องเนี่ย ไปใส่ตัวทีบตัวแดงแดงทั้งฮ้อน แล้วเรียบร้อย <laughs> เบื่อเจ้าของเว้ย เว้าแต่เว้าผิดเว้าถูกเนาะครับเนาะ แล้วเรียบร้อย เอานี่ เว้าบ่ถ่อง มันออกแขวว่อง ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ โอ้ หลายบักคัก พี่ นี่ โอ้ คักแน่ นี่ครับ เห็นจังไดเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยว ผักชี ไอ้สะระแหน่ครับ เอาหน้าไป โอ้ อยู่ครับผม เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิไปกินโชว์จักหน่อยเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำ เดี๋ยวสิหาว่าบ่าวกึ่มซุปแนวแปลกๆ จักกินได้บ่ได้ ซุปแล้วเราไปสาด ฟาดถิ่ม สาดให้หมูให้หมากินไว้จักว่าติ มา เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิกินให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปกินข้าวนำกันครับ ข้าวเหนียวก็มี มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำบ่าวกึ่มบัดนี้ ซุปบักเดื่อแล้วเรียบร้อยแล้ว เบิ่งครับ แซ่บเด้ บ่แม่นโม้เด้ คือกันกับซุปบักมี่เลยครับ
เห็นปะ
ครับ ได้แล้วครับ อย่างก็ปลาเค็มหมดลูก ไอ้อย่างมั่งไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่จิ้มหอดบ่ล่ะ เอ้า จุ
ฮ้อน มันทำไมเนื้อเขา คำหน่อยเจ้
คำใหญ่ๆ ยัดโปมๆ
คำน้อยๆ
งัดปลาเค็มไม่อยากบอกกัน
<laughs> ข้าวเหนียว
เขาใช้ที่แรกลูกไปใช้อีกแหละ
ไปทางไหนล่ะ กินข้าว ก็ล่ะ ต้นไม้
ไปก็เด้อ บางคนกินข้าวบ่ได้เลย มันยังหลายเลยเป็นไง แช่ตู้เย็นไว้หลายกว่านี้อีก
แกงไว้แล้วไหม
ฮะ เพราะว่ารอบสมัยมาแช่ตู้เย็น
บ่มา บ่มา บ่ได้มา
เนี่ย
รถบ่มี เขาสิรออ้ายเขาอยู่
แรงไหมอะ แช่ตู้เย็นเลยอะ นี่อยากกินผักบ่ลูก
มันโทรมาใหม่
โตคือกันได้กับซุปบักหมี่ครับ
ไปโทรรอ บักอัน เอาใหม่ บักจ้อยรออ้ายมัน ไปอุบล
ครับ ครับ นั่งลง นั่งลง
บ่มา แต่บ่มี มันบ่มาจิ บ่มีรถ
แล้วครับแล้ว
มันรถ โอ้ ยังบ้านเนาะ
ไก่
คือจะนั่งในป่าค่อยงาม เด้อครับเด้อ ข้าวนำบ่าวกึม
มันไงมันเอาตอกเจ้ามา
ซุปบักเดื่อแซ่บๆ ครับ
ไม่เลยน้องกู
มันมีแต่ผัก
มันเอาหนังหวานมือกู
พอมึงนอนเลยแต่
อย่าเล่น อย่าไปหาของกู
มันบาดมือ
มึงเห็นบ่บาดมือกูนี่ ตรวจ
คมเนาะ คือคำใหญ่เลยลูก ก็แช่ตู้เย็นไปยังหลาย
บักเบ็ด
นั่นไง
เบ็ด
กินเจมนี่บ่
รับบ่
ยัง
มึงบ่กินอันซุปบักเดื่อบ่
กินเจมอยู่
มันยังแซ่บ ซุปบักเดื่อ ลองดูบอล บอล มาลองซุปบักเดื่อดู ซุปบักเดื่อแซ่บๆ
คือซุปบักหมี่
เปรี้ยวเป็นนะ บุริงอะ
ค่ะ นี่เลยข้างหลัง อืม อืม
ขอบคุณที่รับชมด้วยครับเด้อ เบิ่งวิดีโอแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับ กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึม คลิปนี้บ่าวกึมสิลาไปซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดียังลูก ด่าพอ ทำโปมๆอยู่ๆ ทำยังไงครับ
โอ้ย กิน2 เม็ดหนึ่ง ทำง่ายๆ